นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเปิดวังที่เซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ลงหวดแลกเหงื่อกันตอนตีสามตามเวลาในบ้านเรา ผลงานในลีกของทั้งสองทีมณขณะนี้ สูสีใกล้เคียงกันจากผลงานในอันดับบนตารางคะแนน นัดนี้มีผลโดยตรงเลยสำหรับทั้งสองยูไนเต็ดเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนน แข่ง สิบสาม ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเจ็ด มี ยี่สิบสาม คะแนน ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น เกมนี้หากชนะได้ พวกเขามีโอกาสทะยานไกลไปถึงอันดับที่ ห้า เลยทีเดียว อยู่ที่ว่าจะทำผลงานในบ้านตัวเองออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหน ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ หก ของตารางคะแนน แข่ง สิบสาม ชนะ แปด แพ้ ห้า ยิง สิบหก เสีย สิบหก ผลต่างประตูได้เสียเป็นศูนย์โบเบมี ยี่สิบสี่ คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ หก แต้ม ต้องการ สาม คะแนนจากเกมนี้ เพื่อโอกาสในการดีดตูดตัวเองแบบกระโจนไปติด top four โซนหัวตาราง ฟอร์มของเจ้าบ้านยังเสียนิวในนัดล่าสุด โชว์โหดอวดเจ้าบ้านจากการบุกไปกระหน่ำสิงเมืองกรุงเชลซี แบบพี่ไม่ต้องดิ้น ตบไปชิวๆสี่ประตูต่อหนึ่งแต่ฟอร์มโดยรวมก็ยังไม่แน่นอนแบบไว้ใจยังไม่ได้ พอมีอาการเหวอหวือหวาให้ได้เสียวท้องน้อยกันอยู่พอสมควร ในขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมล่าสุดชนะขาดเป็นครั้งแรกหลังจากตุปัตตุเป๋มายาวนาน พวกเขาบุกไปอัดทีมที่มีปัญหาปวดหัวอย่างเอฟเวอร์ตันมา สาม ประตูต่อศูนย์แม้รูปเกมที่แฟนๆเห็นจะต้องอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกพี่เล่นเหี้ยอะไรกันครับเนี่ย แต่ผลประกอบการที่ได้มานั้นมันช่างน่ายินดีซะเหลือเกิน เล่นแบบหมาอิ่มแต่ดันจบแบบมีแต้ม แบบนี้ใครจะกล้าด่าได้แบบเต็มปากเต็มคำกันเลยคู่นี้ทะลวงดากกันไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้ง นิวคาสเซิลเป็นรองแบบยับยับชนะได้ แปด เสมอ สิบหก และอีก สามสิบสอง ครั้งที่เหลือเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหมาสัมปทานงานดีไปแบบมิดแคมเรือ แต่ช่วงหลังดูเหมือนว่างานจะเปลี่ยนเมื่อเสี่ยนิวกระเตื้องทีมมาในระดับตัวตึงได้ อย่างในปีนี้ก็แลกวงในกันมาแล้วหนึ่งครั้งในนัดล่าสุดที่ปะกันมานิวคาสเซิลก็เปิดบ้านต้อนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบลงไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์การผูกขาดแบบคู่บุญตุนางันเลยดูชักจะไม่ค่อยแน่นอนซะแล้วช่วงหลังมานี้เทียบสีเรียงฟอร์มกันแล้วของทั้งสองทีมแมนยูก็ดูจะทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรเลย แต่หากได้ติดตามการแข่งขันแบบไม่อิงด้านสถิติและภาพรวมใครก็พอจะดูออกว่าทรงของนิวคาสเซิลนั้นแม้ว่าผลงานจะเหินข้ามคานไปไกลกว่า แต่ว่ามันก็ยังดูมีทิศมีทางมีผลงานให้ชื่นชมแบบชัดเจน ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทรงไม่ค่อยจะดีไว้ใจไม่ค่อยจะได้ มาเจอกันคราวนี้เลยดูแล้วไม่ค่อยจะแน่ใจ ว่าจะเป็นการย้ำแค้นแบบแผลใหม่ หรือจะแก้คืนและเพิ่มการข่มเข้าไปในสถิติเดิมกันแน่